เริ่มเยอะไปละค่ะ แห่จวกค่านิยมผิดๆของคนไทย หลังคอนเทนต์อวยแม่ค้าสวยขายของเริ่มเยอะค่ะ เรื่องราวนี้นะคุณผู้ชมกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโซเชียลค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะงงว่ามันก็เป็นเรื่องทั่วไปนี่ ที่เรานะคะเห็นกันตามแพลตฟอร์มต่างๆคุณผู้ชมเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้า ที่ก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพหากินสุจริตนะคะ ที่อาจจะเพิ่มความพิเศษขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คือเพื่อเป็นการช่วยเรียกความสนใจจากลูกค้านะ เช่นเช่นกรณีที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็คือพ่อค้าแม่ค้านะ พ่อค้าหล่อแม่ค้าสวย ช่วยเพิ่มยอดขายให้ร้านค้า ซึ่งก็มีคอนเทนต์แนวนี้นะคะ เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย จนมีคนนะคะมาตั้งคำถามว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยเราเนี่ยเอาเรื่องนี้เป็นค่านิยมไปแล้วหรือเปล่าค่ะโดยเรื่องนี้นะคะคือมันมีประเด็นขึ้นมาคุณผู้ชมเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานี้นะคะที่ตลาดน้องปลิงหน้าสถานีรถไฟนครสวรรค์ผู้คนแน่นร้านขนมครกโบราณของนางสาวสุธิดาศาสนาโสพลอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นแม่ค้าสาวหน้าตาดีนะที่กำลังโด่งดังในโซเชียลมีเดียโดยรูปร่างหน้าตาที่สะสวยและก็รอยยิ้มที่เป็นมิตรจนทำให้หลายคนในเพจนครสวรรค์ค่ะแชร์ภาพเธอไปอย่างต่อเนื่องลูกค้าจำนวนมากต่างแห่กันเข้ามาอุดหนุนจนต้องโทรสั่งจองกันล่วงหน้าก็มีเพราะว่าขายแทบไม่ทันค่ะ แล้วนางสาวสุธิดานะคะก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเธอเนี่ยช่วยแม่ขายขนมครกมาตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อเรียนจบก็เลยตัดสินใจมาช่วยเต็มตัวเพราะว่าอาชีพนี้มีรายได้ดีแล้วก็ใช้เวลาคุ้มค่าโดยขนมครกที่ขายค่ะเป็นสูตรโบราณซึ่งแม่ของเธอได้ปรับสูตรจนลงตัวทำให้รสชาติขนมหวานมันเค็มกลมกล่อมลูกค้าส่วนใหญ่เป็นข้าราชการและก็พนักงานห้างที่มักจะโทรมาสั่งไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะแวะมารับค่ะโดยร้านเนี่ยเริ่มขายตั้งแต่เวลาตีสี่ไปจนถึงเก้าโมงเช้ามีให้เลือกสองขนาดก็คือชุดเล็กสิบบาทชุดใหญ่ยี่สิบบาทขายได้วันละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดีแล้วก็ยั่งยืนโดยผู้ที่สนใจอยากลองชิมขนมครกสูตรโบราณของแม่ค้าคนสวยสามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ตลาดหนองปลิงค่ะโดยเรื่องนี้เองคุณผู้ชมชาวเน็ตที่เขาเห็นต่างกับคอนเทนต์ที่เอามาอวดนะว่าเออแม่ค้าสาวสวยจะขายของได้ดีเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวกันนะคะโดยบอกนะคะว่าค่านิยมเนี่ยแค่หน้าตาดีโลกก็จะใจดีกับคุณไม่เกินจริงคำนี้นะชี้นำกันไปค่ะแล้วบางท่านเองคุณผู้ชมก็เข้ามาแสดงความเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่เป็นแม่ค้าเหมือนกันทำอร่อยเหมือนกันมีชีวิตสตอรี่เยอะแยะไม่เห็นจะมีขายดีบ้างนะคะโดยก็เข้ามาบอกนะบอกว่าป้าแถวบ้านเนี่ยขายขนมครกมานานกว่า ยี่สิบ ปีอร่อยมากให้เยอะเชื่อชีวิตเนี่ยรันทดแต่ทำไมไม่เห็นจะมีใครมาทำข่าวเลยนะแปลกใจจริงๆค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะคะ ตอกย้ำค่านิยมบอกว่าแค่สวยเนี่ยโลกก็ใจดีกับคุณครึ่งนึงแล้ว คำนี้เนี่ยไม่เกินจริง นี่นะผู้ชมแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เข้ามาบอกว่าแค่หน้าตาดูดีสังคมก็ให้ความสนใจ ต่างกับคุณยายแก่ๆยากจนขายขนมครกที่แสนอร่อยแต่ก็ไม่มีใครสนใจค่ะ นี่นะผู้ชมแต่ถึงอย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยคือที่พูดมาเนี่ยมันเป็นการพูดถึงเรื่องของค่านิยมเรื่องของคอนเทนต์นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นการไปโจมตีตัวบุคคลที่ก็คือแม่ค้าท่านนี้นะ หลายเสียงเนี่ยก็ confirm ด้วยว่าร้านนี้นะคะแม่ค้าสวยจริง ขนมก็อร่อยจริงๆ ส่วนเรื่องค่านิยมคอนเทนต์แม่ค้าสวยเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยผู้ชมลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ